สวัสดีค่ะ
ให้ทั้งสองคน
ค่ะ
ให้ทั้งสองคนแนะนำตัวกันสักนิดนึง
ค่ะวาดาวนะคะ อัญชุมาพรเป็นผู้ก่อตั้ง Bangkok Pride ในการทำงานภายใต้ทีมนฤมิตไพรด์ค่ะ
ครับภัทรเลิศสุปิติพงษานะครับกรรมการบริษัท Yellow Channel นะครับเป็นประธาน Drag Bangkok ครับผมทำงานร่วมกับทาง Bangkok Pride ครับผม
ให้พี่ว่าดาวพูดถึงงานในวันนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ1ปีสำหรับตัวขบวนพาเหรดจริงๆรู้สึกแปลกใจมากเพราะว่าเดินลงมาเนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติหมดเลยที่เขาให้ความสำคัญแล้วเขาก็ตื่นเต้นกับชุดแรกของชุดของทุกคนเราเชื่อว่าวันนี้ขบวนพาเหรดที่มีมากกว่า130กว่าขบวนเนี่ยจะทำให้ ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพของความหลากหลายทางเพศให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรากำลังเดินทางไปสู่ Celebration of Love เพื่อทำให้นับถอยหลังเรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับชาวเรานะชาวไพรด์ทุกคนค่ะ
ใช่
อย่างวันนี้จะมีจำนวนผู้เข้าร่วมประมาณกี่คนนะคะ
เราประมาณว่าน่าจะคือตั้งเป้าว่ารองรับผู้คนมากกว่า 200,000 คนเพราะว่าจากจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากขบวนนะคะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 3-4 เท่าก็ถือว่าอยากจะเห็นจำนวนผู้คนที่เดินลงมาบนลงท้องถนนเนี่ยมากกว่า 200,000 คนค่ะ
อย่างในปีนี้ดูคึกคืนหรือว่าจำนวนคนเยอะขึ้นกว่าปีก่อนๆไหม
คิดว่าสีสันความเป็นตัวของตัวเองความตื่นเต้นในเรื่องของประเด็นสมรสเท่าเทียมดูคลึกครื้นมากๆแล้วก็ผู้คนคือที่จะต้องย้ายมาจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติตรงนี้เพราะว่าเราต้องการรองรับผู้คนที่เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ เขาเรียกว่าเหล่าชาวไพรด์ของเราอะค่ะเดินย่ำลงบนท้องถนนแล้วก็จะยืนยันเรื่องสิทธิเสรีภาพไม่ว่าจะเป็นประเด็น 3-4 ประเด็นที่เราต่อสู้กันเรื่องของสมรสเท่าเทียมรับรองเพศสภาพนะคะทำให้ sex work ถูกกฎหมายแล้วก็การขจัดการเลือกปฏิบัติ คิดว่าวันนี้คนน่าจะเยอะค่ะ
อย่างวันนี้จะมีกี่ขบวนบ้างอะคะใน
ขบวนทั้งหมดที่ลงทะเบียนมาประมาณ130ขบวนนะคะขบวนหลักๆจริงๆอะค่ะขบวนกองประกวดนางงามทุกขบวนมากับเราหมดเลย ซึ่งจะเป็นขบวนที่สร้างสีสันอยู่ทุกปีนะคะ ขบวนของเหล่า community หรือว่านักเคลื่อนไหว LGBT ก็มาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสวิงที่ทำเรื่อง sex work นะคะขบวนของคนแต่งงาน คู่รักแต่งงานที่มาเป็นคู่ๆนี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญและที่สำคัญก็คือว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่นายกรัฐมนตรีอะค่ะมาเดินลงบนถนนร่วมกับชาวไพรด์ของเราค่ะ
เป็นไงได้รับเกียรติยังไงบ้างจากท่านนายกบ้างคะ
เราคิดว่าน่าจะเป็นศักดิ์ศรีคืนศักดิ์ศรีของ LGBT ทั้งหลายที่ทำให้เห็นว่าทุกคนก็ล้วนแต่เป็นคนธรรมดาที่เดินลงบนท้องถนนแล้วอยากจะมีศักดิ์ศรีอยากจะมีเสรีภาพแล้วก็อยากจะมีความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือมันเป็นการประกาศว่าการมีผู้นำประเทศเดินมาที่ บนท้องถนนร่วมกับงานไพรด์มันเป็นการยืนยันว่าประเทศนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนเพื่อความเท่าเทียมอะค่ะ
อย่างในปีนี้ความพิเศษก็คือแบบว่าได้เฉลิมฉลองสมรสเท่าเที ยมด้วย
ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นการนับถอยหลังเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมนะคะ วันที่ 18 มิถุนายนนี้ ก็คาดว่าจะผ่านวุฒิสภาได้จากการส่งเสียงของพวกเรานะคะ นอกจากนั้นไฮไลท์ของเรา นอกจากที่จะมีขบวนพาเหรดแล้วเรายังมีฟอรัมมากกว่า 30 ฟอรัมที่จัดตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งวันที่ 4 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่อง drag ของคุณพัฒน์แล้วก็มีปาร์ตี้อีกจำนวนมาก ถือว่าทุกองค์คาพยพมาร่วมกันจัดงาน Pride ด้วยกันค่ะ
อย่างคุณพัฒน์เองความพิเศษของ drag ในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆทีม drag เนี่ยร่วมขบวนกับ Bangkok Pride มาหลายปีแล้ว แล้วก็แต่ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรามี drag festival ของตัวเอง เราจัด venue ของตัวเองแล้วก็รวมตัวกันเพื่อจะเดินเป็น drag Bangkok Pride Bangkok Drag ทุกคนจะมารวมตัวกันเดินบนท้องถนน คือมันจะเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะเราไม่ใช่แค่ drag ไทยเท่านั้น ปีนี้มี drag จากออสเตรเลียจากมาเลเซียจากไต้หวันจากฟิลิปปินส์คือ drag ในเอเชียและต่างประเทศมาร่วมเราด้วยมันเหมือนว่ามันเป็นการประกาศว่านี่แหละคือ hub ของ drag culture ในเอเชียครับ
อย่างปีนี้จัดเต็มกันขนาดไหนคะ
เอาว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเต็มขนาดดูคนนำขบวนก่อน นี่คือแค่น้ำจิ้มดูพูดนามิตคือ drag เนี่ยมันมาพร้อมจริตมาพร้อมความใหญ่โตอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือเรามาพร้อมใจแล้วก็มาพร้อม energy ที่เยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนน่ะเตรียมมาเพื่อประกาศตัวตนนะว่าเราอ่ะเป็นใครแต่ละคนมีความมี passion เรื่องอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวให้ดูบนถนนเลยว่าสีสันมีครบทุกสีแน่นอน
อย่างล่าสุดก็มีการจัดลายเส้นแล้วเซ็นลายเส้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือความตั้งใจของเราคือเราตั้งใจให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นลายเส้นของเราเองในการจัดการแข่งขันประกวด Drag Arena แล้วก็ไปเปิดตัวที่ต่างประเทศ ซึ่งในปีหน้าเราจะจัดประกวดที่ประเทศออสเตรเลียคือการเปิดตัวครั้งนี้มันเป็นการประกาศว่าเราจะสามารถส่งออกบุคลากรของเราเองในฐานะที่เป็น drag ศิลปิน drag เนาะแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศได้ อันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามากครับ
อย่างทีม drag เองมีความรู้สึกไงบ้างที่แบบมีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมแล้วเฉลิมฉลอง
คือในมุมของเราผมว่าทุกๆคนแหละรู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ภาคภูมิใจจริงๆมันเหมือนว่าในที่สุดเราก็มันเป็น moment ที่มันควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เราก็จะร่วมเฉลิมฉลองกันตลอดเวลา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่อยู่ตรงนี้เท่านั้น เราต้องนึกถึงคนที่ร่วมต่อสู้กับเรามาตลอดเวลาที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ทุกคนยินดีแล้วคนก็รู้สึกว่ามีความสุขกับ moment ตรงนี้
โอเคให้ทั้งสองคนฝากงานในวันนี้แล้วก็ฝาก drag
ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เดินทางมานะคะ เดินทางกันมาได้เลยค่ะ ถ้าใครเห็นนะนุ่นบนรถไฟฟ้าค่ะ คนเดินลงมาแบบเขาเรียกว่าแน่นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นนะคะ ตามกันมาเรื่อยๆ เราปล่อยตัวนะคะ ที่บริเวณสนามกีฬาแห่งชาติ เรามีห้องแอร์เย็นๆนะคะ ให้สามารถนั่งได้ แล้วเดินมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองไปยังบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างเฉลิมฉลองนะคะ เรามีเวทีเล็กน้อยจำนวนมากจากภาคี partner นะคะ เราจะเห็นมินิคอนเสิร์ตของทาทายังที่แสดงบนแบบเขาเรียกว่า Station Sky Far ของสยามพารากอน เราจะมีเวทีของ Miss Grand เราจะมีเวทีของ The Voice ถือว่ามาเถอะสนุกสนาน มีความภาคภูมิใจและต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมทางเพศไปด้วยกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Welcome to Star Society.